สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพงษ์จีคำอั้น
ดิฉันนางสาวธวิมลคำชื่น
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่
วันนี้เราก็มีรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติ ปี 2567 ณ สำนักงานยาสูบแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ให้คำแนะนำแก่ผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับหัวหน้างาน รวมถึงการเป็นเครือข่ายด้านความปลอดภัยในการทำงาน ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2567 มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 60 คน ณ สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จัดโดยชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดแพร่ และบริษัทเซฟตี้ดีดีเทรนนิ่งจำกัด เป็นหน่วยฝึกที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ การกู้ยืมเงินกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผ่านระบบซูมมิทติ้ง ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 4 กองความปลอดภัยแรงงาน อาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สวนแยกตลิ่งชัน โดยมีนางสาวสุวดี ทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางสาววิรวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการอบรม โครงการเสริมสร้างวิถีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรมและรักษาจริยธรรมได้อย่างถูกต้อง มีพฤติกรรมเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับบทบาทและตำแหน่งหน้าที่ราชการ และร่วมกันแสดงสัญลักษณ์ ประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอทางไกล ณ ห้องบอร์ดคาสต์ชั้น 15 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายสมพงษ์ คล้อยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานพิธีเปิด และประธานในกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรม วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระราชทาน และถวายผ้าพระราชทานห่มองค์พระ งานประเพณีไหว้พระพุทธโกสัยสิริชัยมหาศากยมุนี พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 และร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานผู้สนับสนุนงานประเพณี ณ มณฑลพิธี วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องบอร์ดคาสต์ชั้น 15 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวสุนันท์ เพชรชู ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางนภารัตน์ ชวนคุปต์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางสาวมนัสนันท์ กัดกันแสง เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคม 2567 ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายงานการปฏิบัติงาน ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ